อันนี้ มื้อนี้สิพา ตามคุณยายมา ตกตึกป่านะคะ ดูสิคะ อันแบบว่าหม่นป่าหม่นดงมาเลย ตามทงไฮ่ทงนานะคะ นี่คุณยายลาวก็แบกสะดุ้งมา คุณยาย 73 ปีแล้วนะจ๊ะ คุณยายแข็งแรงมาก ดูสิ แบกทวนๆ ขนาดเขาย่างส่ำนี้เนี่ยเขาก็เซาแล้ว ลาวแข็งแรงกว่าข้อยอีก <laughs> คนเฒ่าโบราณแข็งแรงอีหลี อันนี้จะไปพ่นนะคะ
มื้อนี้ยายสิพามา กินข้าวท่งเด้อค่ะ มากินข้าวท่งนำกันมื้อนี้ค่ะ ก็มีเพิ่นสิพาไปตึกสะดุ้งแล้วก็ ตึกปลางมหอยกัน มื้อนี้พา ชวนมากินข้าวท่ง ท่งนาหมู่นะจ๊ะ เดี๋ยวรอเบิ่งปลาเด้อค่ะ ปลาเดี๋ยวสิเดี๋ยวมา เผามากินกัน ตำบักหุ่งกินข้าวท่งกันเนาะ มื้อนี้เนาะ มาเบิ่งยายลงงมหอยเด้อ รู้สึกว่าปลาสิหลายอยู่ เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ เขาเจ้าก็ลงกันเบิดละ แต่ยายกำลังสิลงหอย งมหอย สุดของยายลงหอย ยายก็เอานี่แล้ว ย่านปิง ย่านปิง ยายก็เลยเอายาสูบยัดใส่นี่จ้ะ นี่ยาสูบยัดใส่ถุงเท้าน้ำ ข้างละ ข้างละอัน ข้างละอัน มัด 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 มัดไว้ กันปิง ยาสูบ เพิ่นบอกว่า คัน
มันได้
ปิงมันย่านยาสูบ ก็เลย ยายก็เลยเอายัด ยัดใส่ เดี๋ยวเด้อ ยายสิลงกันได้กะตาหน่วยหนึ่งแล้ว
ค่ะ
กะตาหอยไว้ก่อน หอยจูบกับหอยโข่งจ้ะ
เป็นบรรยากาศโดยรอบของคลองน้ำบ้านเฮานะคะ จะเป็นน้ำบ่อน้ำคลองน้ำธรรมชาติจ้า
ยังว่าบุญบ้าน
นะคะ
ว้า มื้อนั้น
เพิ่นก็จะเอาแหมาวานอยู่ตรงนี้กับเอาสะดุ้งมาตกอยู่ตรงนี้ล่ะจ้า จักหน่อยเพิ่นก็จะลงแล้ว เพิ่นกำลังกางสะดุ้งจ้า
เอิ้นว่าปลาคาบของ
ปลาคาบของ กำลังจะเลื่อยน้ำออกนะคะ
ไปเบิ่งลูก
ใส่
นี่หอยอ่ะ โอ้ บ้านนี้ยังได้หอยเว้ย ว่ามันหอยไงแค่คนนี้ เนี่ยหอยได้เด้
นั่นหอยแล้ว
อ่ะ
มันเป็นหยัง ลงนั่นเจ้าของแหม่
เออเห็นเจ้าของ
หนาวมันเย็นเยอะ
โอ้หนาว
อันนี้แม่แล้วกำลังจะยกสะดุ้งนะคะ อันนี้เอาสะดุ้งมาให้ยาย
นี่จ้ะ
ยายแล้วจะยกสะดุ้ง แล้วก็จะดังไฟนะคะ ดังไฟเพื่อจะ
เอาเราบอกกาแฟอยู่ไหนนี่
เผาป่านะคะเจ้าน้อยเพิ่นเอาปลาขึ้นมาแล้วปลาคอปลาเข็งปลาขาวค่ะ
ดังกันแล้ว
ไฟปิ้งปลา
ดังไฟ
ดังรถ
ดังไฟเสร็จแล้วทานก็เริ่มกาแล้วนะคะ ตอนนี้เฮาก็เอาปลาขาวหัวแข็ง มาปิ้ง ยั่วๆนะคะโอบเกลือ ใส่ยั่วๆไว้กินกับตำบักหุ่งยามบ่าย จักหน่อยคนก็จะขึ้นมากินข้าวกันแล้วนะคะ
แม่
ตำบักหุ่งกันแล้วแล้วปิ้งปลากระสุกแล้วนะคะตอนนี้
เขาเอามาหลายอยู่
กำลังจะ ลงมือกินกัน นะคะปิ้งปลายั่วๆตำบักหุ่งยั่วๆค่ะ แม่เรากำลังจะไปเอาติ๊บข้าวมากินกับนะคะ
ว่ากินเขา
ผักนี่ก็เป็นผักปลูกเองจากผักปลอดสารค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติปลูกไว้หลังบ้านหลังสวนบ้านแม่เอื้อยแล้วปลูกไว้ แล้วก็เอามาซุ่มกันแม่เนี่ยพอดีมีผักหยังก็เอามากินกันนะคะ
เอายาพักนะพักที่ก็มี
ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ
เอายาบ่กินข้าวบ่
เอามาแม่เขามีอยู่หลายอยู่พุ่นน่ะ
จ้ะ
เอาเต็มติ๊บพอดีทุกคนมา
อันนี้ก็จะเป็นปิ้งปลาขาว
มาพ่อมา
ตำบักหุ่ง
มาเด้อมาเด
มะเขือไล่ขางก้บนะคะ
อ นึกว่า
นี่กำลังจะจกเขา
มันจะคอยทุนจะคอยไม่ทางขั้นเอาปลา
มาเด้อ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 มา
แล้วก็เจ็บท้องกันละปลาหมู่ว่านเนี่ยไปฉีดยา
นี่แม่
อันนี้บ่ได้สีดแล้ว
แม่กำลังพันปลา
โบกมานี่
อยากกินได้เด้
และตำบักหุ่งปลาแดกบองนะคะ
เอาสร้างบ่กินไปร่นเด้อโคกนี่เด้โคกน่ะ
แต่พายายสั่นมา
โคกบ่ โคกมาแน่
ดำบน
มาเด้อค่ะ มากินข้าวน้ำยายเด้อทุกๆคน
โถทง
ทุกๆทุกๆท่านกินข้าวทงเด้อมื้อนี้ยายพามากินข้าวแดกด้วยค่ะปลาแดกตอนจ้ะ สีกวาก คุณน่ะโอ้ตอนคุณน่ะแดงใจวายยังว่าคุณน่ะ โอ้ยเจ็บยำเต็นอ่อนซ่อน
ซอสเด็ด กินข้าวทง
แล้ว แบบ
สิไปหาบ่ายสอง
เดี๋ยวนั้นใส่พันจ้ะหอมจ้ะตุ่ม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 ใส่แล้วก็
ตุ่ม
โมมโหลดเด้อโมมโหลด
นี่สิ
ของครบนี้เพิ่นเลยได้ยินฮอดเสียงยำ
พอเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้า คอยติดตามชมว่ายายสิพาไปไสแน่เนาะ
พ้อกันไหม
ยังไงก็ ให้อยู่ดีมีแห้งทุกๆคนเด้อจ้ะ
โอ้กูหาเบาขึ้นมา
ดีเด้อจ้ะ
ปวดเบาแล้ว